หนึ่งแผงเนี่ยมีน้ำหนักถึง ยี่สิบถึงสามสิบ กิโลกรัมเลยทีเดียว ซึ่งถ้าโครงสร้างบ้านหลังไหนเนี่ยที่ไม่แข็งแรงมากเพียงพอเนี่ยอาจจะไม่สามารถรองรับแผงได้
พี่ต้องการที่จะติดตั้งโซล่าเซลล์แต่พี่ไม่แน่ไม่มั่นใจเลยว่าหลังคาบ้านพี่อ่ะมันจะรับน้ำหนักโซล่าเซลล์ได้ไหมหรือโซล่าเซลล์เนี่ยมันจะมีผลต่อโครงสร้างหลังคาพี่ไหม
อืม คืออย่างนี้ครับพี่อุ๊ดสิ่งที่จะไปวางบนหลังคาบ้านของพี่เนี่ยก็คือโครงสร้าง support แล้วก็แผงโซลาร์เซลล์นั่นเอง ซึ่งโครงสร้าง support เนี่ยก็จะเป็นเหล็กที่กันสนิมนะครับ ส่วนอย่างที่สองก็คือแผงแผงเนี่ยมีน้ำหนักค่อนข้างหนักหนึ่งแผงเนี่ยมีน้ำหนักถึง ยี่สิบถึงสามสิบ กิโลกรัมเลยทีเดียว ซึ่งถ้าโครงสร้างบ้านหลังไหนเนี่ยที่ไม่แข็งแรงมากเพียงพอเนี่ยอาจจะไม่สามารถรองรับแผงได้ ดังนั้นเนี่ยควรจะมีการเข้าไปสำรวจ และมีการคำนวณเชิงวิศวกรรมว่าโครงสร้างหลังคาบ้านของพี่อู๊ดเนี่ยสามารถนับน้ำหนักของแผงโซลาร์เซลล์ได้หรือเปล่าครับ
อ๋อพี่ต้องรู้ด้วยใช่ไหมว่าพี่อะต้องการที่จะใช้ไฟในบ้านเนี่ยประมาณเท่าไหร่
ถ้าพี่อู๊ดมีข้อมูลเกี่ยวกับการใช้ไฟในบ้านของพี่อู๊ดเนี่ยแล้วส่งผ่านมาให้ทางพวกเราเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ดีมากต่อการ select อุปกรณ์ต่างๆ แล้วก็การ simulation ให้ได้ความพึงพอใจมากที่สุดครับผม
ตอนนี้พี่รู้แล้วว่า พี่จะติดตั้งโซล่าเซลล์เนี่ยพี่ต้องรู้อะไรบ้างปัจจุบันพี่อยากจะติดตั้งโซล่าเซลล์แล้ว พี่ต้องทำไงบ้าง
ติดต่อมาที่ MASSTEC Link ได้เลยครับ ทาง MASSTEC Link เนี่ยมีบริการสำหรับระบบโซลาร์เซลล์เนี่ยตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำเลยครับ ตั้งแต่เข้าไปให้คำปรึกษา แล้วก็สอบถามรายละเอียดเพื่อติดตั้งแล้วก็ simulation เพื่อให้ได้ความพึงพอใจมากที่สุดสำหรับพี่อู๊ดเลยครับ ท่านใดมีข้อสงสัยหรืออยากสอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับการติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์ที่บ้านของท่าน สามารถติดต่อเรามาได้ที่บริษัท MASSTEC Link ครับผม